พระท้ายตลาด พิมพ์มารวิชัย ข้างเส้น สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระ ของ เรียกกันว่าเป็นวัดท้ายตลาดอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พระชุดนี้นะครับเป็นพระที่เขาสันนิษฐานว่า สร้างในสมัยรัชกาลที่3นะครับก็จริงๆก็เนื่องมาจากเพราะว่าเป็นพระกรุด้วยนะครับแล้วก็ ประวัติที่การสร้างเนี่ย ก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะครับขุดมาจากเจดีย์นะครับขึ้น3วัด นะครับขึ้น 3-4 วัดนะครับก็มีวัดท้ายตลาด วัดนางชีวัดตะล่อมนะครับก็จะเป็นพระลักษณะ แม่พิมพ์เดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็น ถือว่าเป็นกุพระชุดที่มีปาง มากที่สุดนะครับที่มากที่สุดของประเทศไทยนะครับก็ทำให้มีการสันนิษฐานว่าอาจจะสร้างในสมัยรัชกาลที่3เพราะว่า มีดำริให้มีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังนะครับก็มีการรวบรวมพุทธประวัติขึ้นมาเป็นตำรา เล่มที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับชื่อพระปฐมสัมมโพธิกถานะครับแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็มีการ ทำให้เกิดมีปางพระพุทธรูปขึ้นมา40ปางนะครับมากที่สุดเป็นประวัติการนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยจาก พุทธศาสนาจากอินเดียเนี่ยเริ่มมาก็มีไม่กี่ปางนะครับ4ปาง6ปาง8ปางปางสมาธิปางมารวิชัยปางประธานพรนะครับมีไม่กี่ปางแล้วก็มารุ่งเรือง เต็มที่ก็สมัยรัชกาลที่3ของเราเนี่ยนะครับ ออกแบบออกมาได้40กว่าปางเพื่ออธิบายตามพุทธประวัตินะครับที่รวบรวมได้สมบูรณ์ นะครับในยุคนั้นแล้วก็แตกแขนงจนปัจจุบันเนี่ยก็มี6 70 80 90 ปางไปละนะครับแต่อันนี้เป็น ปาง มารวิชัยข้างเส้นนะครับประทับบน บัวชั้นเดียวนะครับพระชุดนี้นะครับก็โดยเฉพาะปางนี้นะครับพิมพ์นี้จะ มีหน้าตาติดนะครับมีหน้าตาติด นะครับสำหรับองค์ที่สมบูรณ์นะครับองค์นี้นี่ เนื่องจากสีเขาจะอ่อนกว่านะครับแล้วก็หน้าตาติดแบบนี้นะครับ มีคราบกุเป็นฝ้าขาวเนี่ยนะครับ ก็จะสันนิษฐานว่าขึ้นที่วัดนางชีนะครับวัดนางชีจะมีค่อนข้างพระค่อนข้างสวยถ้าเป็นสีเข้มนะครับสีเขียวเข้มสีออกดำเนี่ย จะสันนิษฐานว่าขึ้นตรงกุคือกุวัดท้ายตลาดนะครับอันนี้ก็ผมก็สันนิษฐานว่าขึ้นที่ วัดนางชีนะครับเพราะว่าหน้าตาสวยแล้วก็ฝ้ากุเป็นสีขาว นะครับออกวัดตะล่อมเนี่ยจะคาบกุจะเคลอะกว่านี้นะครับแต่อันนี้จะ มี มีไฝเสน่ห์อยู่ด้วยด้านหลังนะครับเกาะอยู่เอาออกนี่น่าจะต้องชำรุดก็เลยก็ปล่อยไว้ นะครับ ลองชมดูนะครับเป็นพระที่ ศิลปะงดงามแล้วก็ถือว่าทรงคุณค่านะครับ สำหรับการ เก็บสะสมนะครับ พระเนี่ยจะ หน้าตาองค์นี้ปิ้นติดชัดเลยนะครับ ขอบก็จะมีปิ้นบนนะครับ ปิ้นบนปิ้นขอบนะครับน่าจะ ก็ทำให้สันนิษฐานว่าตัดมาด้านหน้า อ๋อด้านหลังก็มีปิ้นด้วยนะครับคงถอดออกจากแบบ นะครับ เส้นสายเนี่ยคมชัด นะครับ40 กว่าปางที่ดีไซน์เนี่ยแล้วก็พระนี่ออกมาจากกรุเนี่ย หลายพิมพ์มากนะครับตามพุทธประวัติเนี่ยทำให้ต้องสันนิษฐานว่าพระชุดนี้เป็นฝีมือของช่างหลวงแน่นอนนะครับ เพราะต้องระดมคนกันดีไซน์แล้วก็ทำกันนะครับ เส้นจีวรนะครับ กลมคมมาก นะครับ ลำแขนพระหัตถ์นะครับ เนื้อหาดูข้างในถ้าเนื้อพระนี่จะออก เนื้อผงใบลานนะครับแต่จะสีอ่อนนะครับ สีอ่อนหน่อยสีเทาสี เขียวอ่อนๆนะครับ แล้วก็มีฝ้ากุสีขาวนะครับ ฉาบบางๆนะครับเป็นฝุ่นฉาบบางๆ พระผ่านกาลเวลามาก็อาจจะมีลานมีอะไรบ้างนะครับแต่โดยรวมองค์นี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ นะครับแต่ก็มีรอยลานตามผิวบ้างนะครับหน้าอก มีรอยลานไล่ลงมาข้างล่างนะครับแต่ดูก็ยังแข็งแรงดีอยู่ ด้านฐานนะครับ ด้านก้นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกข้างเส้นก็เนื่องจากมีเส้นซุ้มตรงนี้อยู่นะครับตรงพื้น ครับพื้นองค์พระ ด้านข้างขอบ ดูเหมือนไม่มีการตัดอะไรนะครับน่าจะแกะออกจากแบบ ไม่มีรอยเก็บงานอะไร นี่ก็เป็นคราบกุที่ฝังแน่นอยู่ พระชุดนี้นะครับขุไว้ ท้ายตลาดเนี่ยด้านหลังมักจะมียันนะครับกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นยันตัวปะนะครับตัวปะ นะครับ ตัวปะก็ย่อมาจากปัญญานะครับเป็นอาวุธพระพุทธเจ้า คือย่อมาจาก ปัญญา สมาธิแล้วก็ศีลนะครับศีลสมาธิปัญญานี่เองนะครับเป็นอาวุธของพระพุทธเจ้า ด้านหลังนะครับรอยนิ้วมือกดนะครับ แสดงว่าปั้นแล้วก็กดจากด้านหลัง แต่ว่าคนที่ช่างที่ทำเนี่ยตั้งใจนะครับทำให้ พระดูเรียบร้อยนะครับเป็นช่างหลวง แล้วก็ แม่พิมพ์ก็สวยงาม โอเค พระ ท้ายตลาด พิมพ์มารวิชัยข้างเส้น ออกวัดนางชีขอบคุณครับ